เฮ้ยทุกคน เคยรู้สึกไหมว่าทำอะไรก็ติดขัด เงินทองไม่ไหลมาเทมาสักที วันนี้เรามีข่าวดี สี่ ราศีต่อไปนี้เตรียมตัวรับทรัพย์แบบจุกๆ เพราะมูเตลูถูกจุด ดวงเปิดแล้ว ราศีแรกคือเมษ ช่วงนี้บูชาพระพิฆเนศเสริมดวงปัง งานเข้ารัวๆ เงินทองไหลมาเหมือนน้ำป่า ต่อมาคือราศีสิงห์ หาเครื่องประดับหินนำโชคสีทองมาใส่ จะช่วยดึงดูดทรัพย์ เสริมบารมี คนเมตตา ราศีกันก็ไม่น้อยหน้า ถวายสังฆทานเป็นคู่ จะช่วยเสริมดวงคู่ครอง หนุนนำให้ชีวิตราบรื่น การเงินมั่นคง และราศีสุดท้ายคือธนู ทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือคนยากไร้ อานิสงส์จะช่วยเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เพื่อน เฮ้ย จริงดิ ต้องลองซะแล้ว ใช่ แต่จำไว้นะ มูเตลูเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่สำคัญคือการลงมือทำและใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยนะ สรุปง่ายๆ สี่ ราศีนี้มูแล้วปัง เตรียมรับทรัพย์ แต่ก็อย่าลืมทำดีควบคู่ไปด้วยนะจ๊ะ ใครราศีไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย